ในกรณีในกรณี เจ้าหนี้จะห้ามทำก็คือห้ามบอกคนอื่นอย่างที่ยกตัวอย่างไป ห้ามประจานห้ามบอกคนอื่น ห้ามทำร้ายร่างกาย มีอยู่คนหนึ่งเขาประจานใน TikTok แล้วเนี่ยเห็นเขาประจานทางสื่อ ทางสื่อยังไงล่ะ คนนี้นะคะเขาเป็นเจ้าหนี้เขาเป็น เขาบอกออกเงินกู้ และเขาประจานยังไงคะเขาติดธงปลิวไสวเลยหน้าบ้านเขาแล้วก็ทำเป็นคลิปเขาทำเป็นคลิปไว้ในกอในคอในคอเป็นหนี้เขาเท่าไหร่ให้เอามาเอาให้ให้เอามาใช้เขาด้วย แล้วปลิวไสวแล้วก็ทำเป็นคลิปวิดีโออะหน้าบ้านเขาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะ เผยแพร่ทางสื่ออย่างเงี้ยลูกหนี้เอาผิดได้ อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองมีคลิปหนึ่งที่ใน TikTok เนี่ยใครเคยเห็นบ้างพี่น้องสองคนพี่สาวถือขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปไอ้น้องสาวก็มีไมค์ตะโกนไปไปว่าเปล่าๆหน้าบ้านลูกหนี้ว่าเอาเงินให้มาเนี่ยสองแสนเมื่อไรจะใช้สักที มีความสุขนะประกาศไปทั่วหมู่บ้านเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะและทำคลิปมาเผยแพร่อีกไม่ได้เลยห้ามประจานห้ามบอกให้คนอื่นรู้นะคะห้ามทำร้ายร่างกายนะคะเห็นไหมเจ้าหนี้ห้ามทำทางนั้นเลยเดี๋ยวจะเย็นๆค่ะเดี๋ยวจะบอกอาจารย์ทำไมกฎหมายทวงถามหนี้มันเข้าข้างเข้าข้างลูกหนี้จังเลยไม่ใช่ค่ะเขาวางกรอบวางกรอบไว้ห้ามทำร้ายร่างกายห้ามประจานยังมีมีคนหนึ่ง ทำคลิปวิดีโอเหมือนกันไปตามบ้านลูกหนี้มีเป็นหนี้ห้าพันเองนะเป็นผู้หญิงลูกหนี้เป็นผู้หญิงแล้วเรียกลูกหนี้ออกมาแล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วยแล้วก็ต่อว่าตบซ้ายตบขวาตบหน้าตบหน้าอย่างเงี้ยแล้วมาทำคลิปแบบนี้ไม่ได้ค่ะลูกหนี้ไปแจ้งความได้เลยลูกหนี้ไปแจ้งความดำเนินคดีได้ทำร้ายร่างกาย เจ้าหนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำร้ายร่างกายไม่มีสิทธิ์ประจานไปบอกให้คนอื่นรู้ก็ไม่ได้นะคะจะต้องทำอย่างไรอะ ต้องทำจากเบาไปหาหนัก